只此今生就这样已足够。
ตอนที่สามสิบหก สามร้อยหมื่นเซียนกระบี่บนฟากฟ้า ได้พบหนึ่งดาบเป่ยเหลียงของข้า บุรุษสตรีชุดขาวราวเทพเซียน ท่าทางดุดันมุ่งไปยังเคหาสน์ริมทะเลสาบ บุรุษหล่อเหลาผู้หนึ่ง ยืนอยู่ในศาลาพยัคฆ์หมอบ วางเอวแขวนกระบี่มีชื่อ หลอมจากเตาสุคนศิลามังกร สลักเสียอักษรจ้วนโบราณว่า น้ำฟ้าไร้ราก เขาเห็นเหตุการณ์ผีเสื้อขาวแตะผิวน้ำก็กำหมัดแน่น ท่าทางดุดันแข็งกร้าวแฝงความหวาดหวั่น ผู้คนในโลกล่า ล้วนกล่าวว่าสมัยบรรพกาล มีตระกูลเซียนเหนือโลกิยะ ยามเร้นกาย กินหมอกดื่มน้ำค้าง ไม่ขัดแย้งไม่ต่อสู้ เมื่อปรากฏตัว หายใจเข้าเป็นเมฆฝน หายใจออกเป็นอสนีบาต บุรุษหนุ่มผู้ยืนตามลำพังกลางศาลา มองจากเบื้องบนลงล่าง ในฐานะนายน้อยของเคหาสน์โยเยียน สายตาสูงส่งเป็นพิเศษ ย่อมไม่เข้าใจผิดว่าคนกลุ่มนั้นเป็นเซียน ก็แค่ผู้ฝึกปราณที่แบ่งเป็นฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ของสมัยชุนชิวเท่านั้น ฝ่ายเหนือมีสำนักพยากรณ์หลวงเป็นผู้นำ เหนือแม่น้ำกวางหลิงขึ้นไป ล้วนกลายเป็นสุนัขรับใช้ของราชสำนัก ยอมตรวจตรากระแสปาน พิจารณาปรากฏการณ์ให้โอรสสวรรค์สกุลเจ้าอย่างขยันสัตย์ซื่อ ถูกวิพากษ์วิจารณ์มานาน ผู้ฝึกปราณฝ่ายเหนือ ถูกเรียกขานว่าฝ่ายเสริมมังกร หรือสำนักประคองมังกร มีลักษณะคลับคล้ายเขาหลงหูมัคคาสถานแห่งเต่า ฝ่ายใต้ค่อนข้างโรยรา กระจัดกระจายยุ่งเหยิง มีสำนักกวนอิมแห่งนั้นไห่เป็นที่ยกย่อง ปลีกสันโดษอยู่บนเกาะพ้นทะเล พฤติกรรมการวางตนประหนึ่งสารเซียน ผู้ฝึกปราณฝ่ายใต้ยิ่งคล้ายเขาบูตึง ปรมาจารย์ฝึกปราณผู้หนึ่ง นำขบวนผู้ฝึกปราณสิบกว่ารายมาถึง ไม่ต้องสงสัยว่าเป็นผู้หลุดพ้นโลกิยะของเกาะเซียน นำกลุ่มคนออกจากนั้นไห่ปรากฏตัวในยุทธภพอีกครั้ง มีเป้าหมายอยู่ที่กระบี่ยันจากเตาสุคนศิลามังกร เป็นการซื้อขายที่ใช้อำนาจบาตรใหญ่ ซึ่งทั้งสำนักกวนอิมแห่งนั้นไห่ และเคหาสน์โยเยี่ยนต่างยินยอมพร้อมใจ ปีนั้น มีสตรีชุดขาวเท้าเปล่าเปลือยของสำนักกวนอิมแห่งนั้นไห่เข้าสู่ยุทธภพ เป็นที่ตื่นตะลึงว่าเป็นมนุษย์เทวา จอมยุทธเก่งกาจนับไม่ถ้วนเคารพเลื่อมใสนางอย่างยิ่ง หากมิใช่ว่าถูกหลี่ฉุนกังเทพกระบี่แห่งยุค เล่นงานจนร่ำไห้กลับไป ไม่แน่ว่า อาจมีเรื่องราวอันสำราญเล่าขานไม่รู้จบมาจนถึงทุกวันนี้ เจ้าเคหาสน์อาวุโสในตอนนั้น ก็เป็นหนึ่งในผู้เลื่อมใส จางต้องหลิงเจ้าเคหาสน์ปัจจุบัน สืบทอดเจตนารมณ์ของบิดา จ้างเรือออกสมุทรเพื่อกราบไหว้เซียน ประสบกับพายุหมุนยากพานพบในรอบร้อยปี ได้สตรีฝึกปราณสำนักกวนอิมนางหนึ่งช่วยชีวิตไว้ วาสนาประจวบเหมาะ ต่างปฏิพัทธ์กันและกัน หนีตามกันกลับมายังเคหาสน์ ยี่สิบห้า ปีก่อน ผู้ยิ่งใหญ่ในการฝึกปราณของสำนักกวนอิม ลอบบุกฝ่ามาถึง ต้องการให้สตรีนางนั้นปลิดชีวิตตนเอง จางต้งหลิงผู้ลุ่มหลงในรัก เพื่อแลกกับชีวิตของภรรยา จึงปิดผนึกเตาสุคนศิลามังกรที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นอย่างไม่เสียดาย รับปากว่าจะหลอมกระบี่ยันแปดสิบเอ็ดเล่มให้สำนักกวนอิมเท่านั้น วันหน้าหากหลอมกระบี่ไม่สำเร็จ เขาและภรรยายอมตายพร้อมกัน หลอมกระบี่เดิมทีก็ไม่ง่าย กระบี่ยันที่ผู้ฝึกปราณต้องการยิ่งยากขึ้นไปอีก ยี่สิบห้า ปีต่อมา หลอมกระบี่สำเร็จเพียงสามสิบหกเล่ม เคหาสน์โยเยี่ยนงนเงินใกล้พังทลาย แทบจะล้มละลายแล้ว จะไม่ให้จางฉุนหลินนายน้อยของเคหาสน์จงเกลียดจงชังผู้ฝึกปราณแห่งนั้นไห่ที่มาทวงชีวิตนี่ได้อย่างไร บุรุษสตรีอายุเกือบห้าสิบปีคู่หนึ่ง ขึ้นเขามาอย่างเชื่องช้า บุรุษหน้าตาหยาบกระด้าง ศีรษะพยักตาโปน ดูห้าวหาญบุ่มบาม แต่สีหน้ากลับสงบสุขุม จูงมือภรรยาเข้ามาในศาลา คอยหันไปมองนางเป็นบางครั้ง ฮูหยินเข้ามาในศาลาพร้อมสามี บุตรชายมีส่วนคล้ายนางเจ็ดแปดส่วน นางสวมใส่อย่างสมาถะ เรียบง่ายสวยงาม เผชิญกับความตายที่ใกล้ๆเข้ามาก็ไม่หวั่นเกรง กลับเต็มไปด้วยความละอาย จางชุนหลินขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ดวงตาแดง เบือนหน้าหนีอย่างขึงเคือง ฮูหยิน เดินเข้าไปลูบชุดคลุมหนังจิ้งจอกเหลียงตรงชั้นเลิศของบุตรชาย เอ่ยเสียงเบาว่า แม่ไม่ดีเอง ทำให้ท่านพ่อเจ้าเสียเวลายังไม่พอ ยังนำหายนะมาให้กิจการของบรรพชน จางต้องหลิงเจ้าเคหะถลึงตาเล็กน้อย เอ่ยเรื่องพวกนี้ไปยายกัน ทำให้เสียเวลาหายนะอันใด เอ่ยแต่เรื่องเหลวไหล จางต้องหลิงหาภรรยาประเสริฐอย่างเจ้าได้ นับว่าสุสานบรรพชนควันคามพวยพุ่ง ขืนพร่ำบ่นแม้แต่น้อย ก็ถูกฟ้าผ่าแล้ว จางฉุนหลินแม้ปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างมีมารยาท ไม่ขาดตกบกพร่อง แต่ไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากากอบอุ่นแสนดี กับบิดามารดาของตน มองจางต้องหลิงด้วยดวงตาร้อนรืน ต้องโทษท่าน ศาสตร์กระบี่ธรรมดา รู้จักแต่หลอมกระบี่ กระทั่งท่านแม่ก็ปกป้องไม่ได้ จางต้องหลิงเงียบดังเป็นใบ ไร้วาจาตอบโต้ ไม่คิดว่าต้องวางท่าองอาจทรงพลังต่อหน้าบุตรชาย ได้แต่รับคำเสียงหนึ่ง ฮูหยินสีหน้าบึ้งตึงหลายส่วน ตำหนิบุตรชายด้วยเสียงทุ้มว่า ฉุนหลิน ห้ามว่าท่านพ่อเจ้าเช่นนี้ จางชุนหลินก้มมองสองมือของตน เอ่ยเสียงสะอื้น อันที่จริงต้องโทษข้า ไม่อาจปกป้องท่านพ่อท่านแม่ ข้าไม่ได้ความ ตอนนี้มือยังสั่นเทิม ถือกระบี่ไม่มั่น ยังไม่กล้าชักกระบี่ใส่คนพวกนั้น จางต้องหลิงยิ้มเล็กน้อย แววตาอ่อนโยนและเมตตา ลูบศีรษะของบุตรชาย มีพ่ออยู่ ฟ้าถล่มก็สมควรให้พ่อเป็นคนแรกที่แบกรับ ชุนหลิน พวกเราคนในยุทธภพ โดยเฉพาะผู้ฝึกกระบี่ คงไม่อาจเป็นยอดฝีมือขั้นหนึ่งได้ทุกคน ยิ่งไม่อาจเพ้อฝันถึงเขตขั้นเซียนกระบี่ ไม่ทำเรื่องละอายแก่ใจก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องกลัวผีเคาะประตู เฮ้อ ผู้ฝึกปราณเหล่านั้น นับว่าเป็นเทพเซียนอย่างที่เรียกขานในยุทธภพ มีเทพเซียนมาเคาะประตูทวงหนี้ ข้าและท่านแม่เจ้าไปอย่างคุ้มค่า เจ้าไม่ต้องโทษตนเองมากเกินไป และอย่าคิดแก้แค้น ยี่สิบกว่าปีมานี้ พ่อและแม่กำไร ยิ่งมีเจ้า ก็นับว่าได้กำไรไปถึงไหนแล้ว หากพ่อแม่จากไปแล้วเจ้าอยู่อย่างไม่คุ้มค่า พ่อแม่อยู่เบื้องล่างนั่นย่อมไม่สบายใจ พ่อเป็นคนหยาบกระด้าง ทั้งชีวิตเป็นแต่ตีเหล็กหลอมกระบี่ ไม่ได้สอนหลักเหตุผลการดำรงชีวิตใดๆแก่เจ้า เอ่ยวาจาทองหยกไม่เป็นสักครึ่งประโยค แต่มีเรื่องหนึ่งเจ้าจงจำไว้ เรื่องมีใจแต่ไร้เรี่ยวแรงบนโลกนี้มีมากถมเถ ไม่อาจทำให้ตนเองอัดอั้นตันใจตายทั้งเป็น เช่นนั้นก็เสียเที่ยวที่ได้เกิดมาบนโลกนี้แล้ว จางชุนหลินซึ่งหลั่งน้ำตาเป็นครั้งแรกในชีวิต เงยหน้าขึ้น ดวงตาผ้าเลือน ท่านพ่อ ข้าไม่ยินยอมพร้อมใจจริงๆ จางต้งหลิงเอ่ยเสียงราบเรียบว่า ไม่ยินยอมพร้อมใจ ก็ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป ผู้หญิงปาดเช็ดน้ำตาของบุตรชายด้วยชายแขนเสื้ออย่างเบามือ หันไปมองคนสวมชุดกันฝนสวมงอบในเรือลำน้อย ไม่อยากให้สองพ่อลูกจมอยู่ในความเจ็บปวด จึงเปลี่ยนหัวข้อ ขมวดคิ้วถามว่า คนแปลกหน้านั่นคือใคร จางต้งหลิงยิ้มตอบว่า หิมะตกหนักปิดทาง เขาเป็นอาคันตุกะที่มาขอค้างแรมในเคหะ ฟังจางหานเล่าว่าไม่สามัญ ด้วยสายตาของจางหาน กระทั่งฝีมือสูงต่ำก็มองไม่ออก คาดว่าไม่ธรรมดา หากเป็นเมื่อก่อน ข้าย่อมคบค้าสมาคมด้วย ถึงตอนนั้นคงถูกเจ้าสั่งสอนหนึ่งยก ข้าดื้อรั้นแก้นิสัยสุนัขกินอาจมไม่ได้ หลายปีมานี้ลำบากเจ้าแล้ว โบราณว่า สตรีเก่งกาจการเรือน ไร้ข้าวสารให้ห่วงหาก็สำแดงเสน่ห์ปลายจวักไม่ออก ที่กล่าวมาก็หมายถึงเจ้าแล้ว นางฝืนยิ้ม ส่ายหน้าเบาๆ จากนั้นก็กุมมือสามีและบุตรชายไว้ จางต้งหลิงระบายลมหายใจออกเฮือกหนึ่ง เจ้าข้าลงเขาเถิด หากไม่ระวังให้อาคันตุกะขัดแย้งกับสำนักกวนอิม ข้าย่อมไม่สบายใจ ชุนหลินเจ้าไม่ต้องไปด้วย พ่อแม่ต้อนรับอาคันตุกะให้ดีเป็นครั้งสุดท้าย ต่อไปเจ้าก็เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้ว จางชุนหลินกำกระบี่โบราณไว้แน่น แววตาหนักแน่นมั่นคง เอ่ยว่า ข้าลงเขาไปด้วย ขณะที่จางต้งหลิงลังเล ปลายหางตาเหลือบเห็นความเคลื่อนไหวบนผืนทะเลสาบ พลันอุทานอย่างประหลาดใจเสียงหนึ่ง จากนั้นก็ถลึงตาสีหน้าตื่นตะลึง ผู้ฝึกปราณชุดขาวมาแรงปอแตะผิวน้ำ หิมะปลิวโปรยทั่วฟ้า กลับลอยห่างจากร่างพวกเขาไปหลายเชีย เสียงผู้นำขบวนอยู่ห่างจากเคหาสน์โยเยี่ยนไม่ถึงสามสิบจัง ท้ายขบวนเป็นดารุณีผู้ฝึกปราณย่ำน้ำก่อนกระโดดข้ามเรือลำน้อย นางก็มองบุรุษที่ดูแล้วไม่สะทกสะท้านปราดหนึ่ง คนผู้นั้นนั่งขัดสมาธิ คลุมเสื้อกันฝนบุนวมและสวมงอบ สองจอนผมขาวดูขัดกับอายุพลิ้วไหว และดูอ่อนไหวนัก มองด้วยสายตาของคนทั่วไป หน้าตาโดดเด่นเป็นพิเศษ ทำให้นางซึ่งไม่ได้สวมถุงเท้ารองเท้า หลังจากกระโดดข้ามเรือแล้ว ยังหันกลับไปมอง คิดเพียงว่า คนผู้นี้คงไม่ใช่ตกใจจนทำอันใดไม่ถูก หรือว่าจดจ่อกับการตกปลาจนไม่เห็นสิ่งใดจริงหรือ สีเฟิ่งเหนียน นั่งตามลำพังในเรือลำน้อยกลางทะเลสาบ กลั้นลมหายใจเพ่งสมาธิอยู่ตลอดเวลา ทำเป็นไม่เห็นผู้ฝึกปราณชุดขาวเหล่านี้ ต่อให้พวกเขาย่ำอยู่ตรงหน้า กระแสปราณของเขาก็ไม่เคลื่อนไหวแม้แต่น้อย ถึงขั้นบอกภูตพลังหยินที่เกิดจากอาหารครั้งใหญ่และคิดลงมือให้หลบซ่อนตัว ประการแรก เขาเพียงขอพักในเคหาสน์โยเยี่ยน ไม่อยากให้เกิดเรื่อง หากเซียนในสายตาของปุถุชนเหล่านี้เป็นอาคันตุกะสำคัญ ที่เคหาสน์ต้องปัดกวาดต่างเตียงคอยต้อนรับ สีเฟิ่งเหนียนไม่คิดว่าปล่อยให้ภูตพลังหยินเปิดฉากสังหารครั้งใหญ่ จะเป็นวิถีของผู้เป็นอาคันตุกะ ประการที่สอง ที่สีเฟิ่งเหนียนมองอย่างศัตรูมีเพียงสำนักพยากรณ์หลวง ผู้ฝึกปราณทางใต้ไม่มีความแค้นกับเขา พบกันเป็นวาสนา ถือเสียว่าได้ชื่นชมทัศนียภาพและทัศนาเซียนก็แล้วกัน แต่เมื่อเขาตรวจจับรังสีฆ่าฟัน ที่แผ่ซ่านออกมาอย่างไม่สอดคล้องกับสถานะของเซียนชุดขาวได้ ก็ไม่เก็บซ่อนซุกงำอีกต่อไป ปลดงอบลง เรือเล็กเล่นปราดถอยหลังราวลูกธนู แหวกผืนทะเลสาบ บังเกิดระลอกคลื่นงดงามพิสดารสายหนึ่ง เรือเล็กชะงักกึกห่างจากริมฝั่งไปยี่สิบจั้งในชั่วพริบตา ขวางไม่ให้ปรมาจารย์ผู้ฝึกปราณผู้นำขบวนแตะเท้าบนผิวทะเลสาบพอดี หญิงชราชุดขาว สีหน้าเคร่งขรึม ขมวดคิ้วเล็กน้อย ท่าร่างหยุดชะงัก ลิ้วร่างลงเหนือผิวทะเลสาบพร้อมหิมะโปรยปลาย สิบกว่าคนที่ค่อนข้างอ่อนเยาว์กว่าด้านหลังนาง ต่างหยุดเป็นทอดๆ ผู้ฝึกปราณกลุ่มนี้ย่ำเหนือผืนน้ำในทะเลสาบ ไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย ดังผีเสื้อเกาะบนคันช่อง ไม่ทราบผู้ใดในเรือนพำนักใกล้ทะเลสาบเห็นเหตุการณ์ลี้ลับอัศจรรย์นี้ก่อน อุทานอย่างตื่นตะลึงประหลาดใจหลายครั้ง ไม่นานนัก ผู้คนต่างทยอยออกจากประตูเรือนพำนัก มาคอยชมเหตุการณ์อยู่ไกลๆ มีทั้งนักเกาะกิน บ่าวไพร่และมิตรสหายจากแดนไกลที่เจ้าเคหาสน์คิดฝากฝังให้ช่วยดูแลบุตรชาย สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงเรียบเฉย หากเป็นอาคันตุกะของโยเยี่ยน ข้าน้อยย่อมต้อนรับถึงที่สุด หากมาเพื่อหาเรื่อง ก็ต้องนั่งลงสนทนากันให้ดี จริงสิ ในเมื่อพวกเจ้าอวดศักดาทำเป็นเทพเซียนยืนเหนือทะเลสาบได้ คิดว่าตบะคงไม่ย่ำแย่ นั่งลงคงไม่หนาวบั้นท้ายกระมัง หญิงชราขมวดคิ้วแน่น สีหน้าของผู้ฝึกปราณหลายคนข้างกายก็บึ้งตึง มีเพียงดารุณีชุดขาวเท้าเปล่าเปลือยที่อยู่ท้ายแถว หัวเราะเสียงเบา ผู้ฝึกปราณชุดขาวอายุประมาณสามสิบหันขวับไปถลึงตาใส่ ดารุณีนางนั้นก็รีบหน้าเคร่งขรึม แต่น่าเสียดาย ปิดแววขบขันในดวงตาไม่มิด ผู้ฝึกปราณสิบหกคนต่างสะพายกระบี่ มีทั้งสะพายเล่มเดียวและสะพายกระบี่ยัน ขนาดสั้นยาวแตกต่างกันหลายเล่ม บางเล่มเป็นกระบี่ไม้ท้อ ที่มีบันทึกในตำราโบราณหลายยุคหลายสมัยว่าตกทอดมาจากเซียน บางเล่มเป็นกระบี่สำริดเก่าแก่มีอายุนับพัน ต่อให้เป็นกระบี่ใหม่ ก็มีอายุอย่างน้อยหกสิบปี เล่าขานว่า วิธีบำเพ็ญมรรคาของผู้ฝึกปราณเป็นเอกลักษณ์ บางใช้วิธีเก็บรวบรวมอัศนีสวรรค์เหนือถ้ำฟ้าสถานมงคลร้อยจั้งโดยเฉพาะ นำมาหลอมเป็นมุกอัศนีด้วยศาสตร์ลับ เพียงซัดออก เปี่ยมอานุภาพมหาศาล คล้ายอัศนีบาทกลางพระสุธาอย่างแท้จริง บางใช้วิธีเก็บแสงอรุโณทัยศาสตร์ส่องตรงไห่เข้าสู่คันช่องยัน ใช้คันช่องนี้ส่องภูตผีของโสโครกให้แหลกสลายเป็นหมอกควัน ยังมีวิธีพิสดารยิ่งกว่า ด้วยการเก็บรวบรวมวิญญาณไร้นายให้ร่วมทางสู่ปรโลก ใช้ร่างพลังหยางสั่งสมบุญกุศลในอเวจี สรุปแล้ว วิธีการลี้ลับอัศจรรย์ของผู้ฝึกปราณปรากฏให้เห็นไม่จบไม่สิ้น คนทั่วไปไม่เพียงรู้สึกว่าคาดไม่ถึง เคารพยกย่องผู้ฝึกปราณราวเทพเจ้า มองว่าเป็นเซียนทำรงมรรคาสวรรค์ แท้จริงแล้ว ผู้ฝึกปราณถือกำเนิดจากฤาษีบรรพกาล คลับคล้ายจนเหรินหลอมโอสถของสำนักเต๋า เพียงแต่ผู้ฝึกปราณต้องเดินบนหนทางคับแคบคดเคี้ยวและยาวไกลกว่า บุรุษหนุ่มฝึกปราณเอ่ยเสียงเย็นชา หลีกทาง สีเฟื่องเหนียน แต่ไรมานิสัยอันธพาล ไม่อ่อนไม่แข็งล้วนใช้การไม่ได้ ยิ้มเอ่ยว่า ปุจฉาข้าก่อน จากนั้นตบดาบเปยเหลียงตรงหว่างเอวเบาๆ ค่อยปุจฉาดาบของข้า หญิงชราเอ่ยเสียงเรียบ ไปเคหาสน์โยเยี่ยน เพียงเพื่อรับกระบี่ตามนัดหมาย พ่อหนุ่มยินดีชักดาบช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก เป็นเรื่องดี แต่ก็ต้องมีเหตุผล สีเฟื่องเหนียนลุกขึ้นปัดหิมะบนบ่า ข้ารู้จักผู้อาวุโสท่านหนึ่ง เขาเคยได้รับกระบี่ประเสริฐจากเคหาสน์โยเยี่ยน พวกเจ้าจะเอากระบี่ไปก็ได้ เอาไปแล้วก็แล้วกัน แต่หากใช้อำนาจอิทธิพลข่มเหงผู้อื่น ข้ายังคงยืนกรานคำเดิม ปุจฉาข้า ปุจฉาดาบของข้า บุรุษหนุ่มฝึกปราณที่เอ่ยวาจาเย็นชาก่อนหน้า บัดนี้ยิ่งปิดบังความเดือดดาลไม่อยู่ สามัญชนบันดาลโทสะ โลหิตไหลนองไกลห้าก้าว โอรสสวรรค์บันดาลโทสะ ซากศพล้มกองร้อยพันหมื่น โลหิตไหลลามพันลี้ ในสายตาของปุถุชน เสียนพิโรธไหนเลยบางเบากว่าโอรสสวรรค์พิโรธเล่า โลกล่ารู้เพียงว่าเทพเซียนแสนประเสริฐ สูงส่งไม่แพ้กษัตริย์ราชันแม่ทัพเสนาบดี บุรุษหนุ่มฝึกปราณไม่ปิดบังความในใจ โมโหเดือดดาล ลมกระโชกหิมะปลิวว่อนข้างกายไม่หยุด เขาโมโหจนหัวเราะเสียงดังกังวาน เด็กเมื่อวานซืน เจ้าอยากนั่งถกมะคากับข้าเหรอ ได้ เช่นนั้นข้าจะนั่งให้ เขานั่งลง ดังมหาบรรพตจมธารสมุทร นอกจากหญิงชราผู้เป็นหัวขบวน ผู้ฝึกปราณคนอื่นๆต่างเขย่งปลายเท้า ดีดตัวสูงเหนือผืนน้ำหลายเชีย ในทะเลสาบ น้ำในทะเลสาบกระเพื่อมไหวรุนแรงน่าประหวั่น แต่ที่ทำให้คนผู้นี้กระอักกระอ่วนไม่มีใดเปรียบก็คือ ผืนน้ำบริเวณใกล้ตัวเขากระเพื่อมไหวรุนแรงก็จริง แต่เรือเล็กลำนั้นกลับไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย สีเฟิ่งเหนียน ไม่ใช้วาจาค่อนแคะการกระทำเกินจำเป็นของบุรุษผู้นั้น เพียงแต่หรี่ตา เงยหน้ามองหิมะทับขนห่านโปรยปลาย เอ่ยพึมพำว่า ผู้อาวุโสกินกระบี่ท่านหนึ่งกล่าวไว้ว่า สามร้อยหมื่นเซียนกระบี่บนฟากฟ้า ได้พบข้าล้วนหลุบตาค้อมเสียนให้ ช่างสอดรับกับสถานการณ์ยิ่ง เขาเก็บสายตากลับมา หลังจากปลดชุดกันฝนลง ก็ยิ้มตาหยีกล่าวยียวนว่า มามามา ปุจฉาข้าก่อน มีคุณสมบัติ ค่อยปุจฉาดาบเป่ยเหลียงตรงวางเอวข้า